คนดูหอยนะคะ ทุกคนหาดูน้องหอยไต่กัน
These are the biggest ones. Yeah.
นี่ค่ะหอย หอยนางรมค่ะทุกคน
If I find a stick.
ว้าว หอยนางรมหอยนางรมคุณอาปุ้ยหลายแท้โอ้ยเสียดายบ่ได้เอามีดเอาหยังมาค่ะ ทุกคนค่ะเพอเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิลงมาฮอดนี่ค่ะ ทุกคนคุณอาปาดหอยนางรมนี่แหลมพรหมเทพค่ะ ทุกคนค่ะเฮาลงมาฮอดหม่องตีนเขาเลยค่ะ ทุกคน
Sand.
โอ้
Jesus.
<laughs> มาถึงแล้วค่ะทุกคน This way, this way darling.
Help me up fish. Oh, you go fish. Hold on. Oh, yeah. Wait, I'll hold you them down. Ish.
Thank you, darling. Up. Okay, let go. Thank you.
Oh, it's slippery, slippery sand.
ค่ะสุดท้ายคุณแม่ก็มาถึงแล้วค่ะปลายแหลมแหลมพรหมเทพหมุนป่าหมุนดงมากเลย
We find a snake.
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า I here, darling. Where the sunset gonna be?
Go on then.
Okay. Oh my goodness.
There.
ถึงแล้ว
This way.
แหลมพรหมเทพ
How nice is the beach itself?
ว้าวโอ้ทะเลสวยมาก
Look at the snails.
Snail. Oh yeah.
Full of snails.
โอ้ลมเย็นมากทุกคน เรามาถึงกันแล้วค่ะทุกคนค่ะเราเดินมาจากนู่นที่สร้างไฟเทพลงมาถึงข้างล่างจากตรงนี้นะคะทุกคนว้ายลมเย็นดีค่ะพอมาถึงเสร็จ สามีลงไปแล้วค่ะ ไปหาหอยแล้ว <laughs> เราเดินกันมาไกลนะคะทุกคนค่ะเกือบประมาณโลกว่าๆแต่ว่ามันแบบ ว่า
They look like little oysters.
มันทางขรุขระมันก็เลยเมื่อยโอ้ยมาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะจุดหมายปลายทางแหลมพรหมเทพ นี่ค่ะ โอ้สามีบอกว่าเห็นหอยเม่นค่ะทุกคน หอยเม่นเยอะมากสามีเดี๋ยวไปดูกัน
Look, a lot of them.
Hey, can we catch it or no? No, we can't.
How are you gonna take?
Look, look, people catch mussel. That's mussel. Oyster.
If we had a knife, we would have taken them here. Look.
Yeah, that's true, darling.
How many? See the black ones, look.
Where? อ้าวปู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 ตายไปเร็ว <laughs> I didn't see sea urchin like very
Sea urchin,
ค่ะได้แล้วค่ะเอ้ามันจะดีมือใช่ไหมเนี่ยนั่นนี่ลูกค่ะได้กระปูหนึ่งตัวค่ะทุกคนเดี๋ยวเราปล่อยกัน แต่ว่าเราไม่เอาเราจะปล่อยเขาค่ะไปดูสิทุกคนดูหอยค่ะโอ้ไปเลยไปเลยไปเลยคนดูหอยนะคะ ทุกคนหาดู น้องหอยไต่กัน
The small ones. These are the biggest ones. Yeah.
นี่ค่ะหอยเออ
They're like oysters.
Yeah, they walk. Look, look, look. <laughs> So cute.
We've got nothing to take them up to.
พวก มันเดินนะคะหอย Which one do you see bigger one, darling? Where?
Look how big they are.
ไอ้นางลมสุกคนเบิ้งเบิ้งฟ้าขึ้นหลายเด้อู้คุณอาคุณอาคุณอาทั้งพี่ก็มีบักหลายหนึ่งเสียดาย โอ้ยเนาะกำลังไปหาอุปกรณ์มาค่ะทุกคน <laughs> มาอุปกรณ์มาจะเพื่อการทำการแกะหอยค่ะไม่รู้จะแกะได้ไหมคะทุกคนค่ะ ต้นแม่มาถึงแล้วเด้อแหลมพรหมเทพ เขาบอกว่าไม่มาแหลมพรหมเทพเหมือนไม่มาไม่ถึงภูเก็ต เจ้าต่อหินไว้เป็นสั้นๆแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้วิวแหลมพรหมเทพนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่เขาต่อก้อนหินกันไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะต่อบ้าง นะ There you go down.